สวัสดีสบายดีทุกคนมื้อนี้เนาะเขาโอ้มาผ่าแตงโมกันทุกคน ผ่าแตงโม แตงโมนี่ซื้อมาลูกละเก้าบาทเก้าบาทกับยี่สิบมันคือซ้ำคือกันบ่เนาะเออน่าจะคือกันเนาะยี่สิบก็ได้หรือเก้าบาทก็ได้พี่น้องเราซื้อมาเนาะอันนี้ก็คือ ซื้อมาจะล่มไหมเพราะว่าแตงโมตรงนี้โชคโชนโชคโชนมากเนาะกว่าจะได้ผ่าเพราะว่าทำคลิปหลายอย่าง อันนี้เราจะผ่าแบบนี้ก่อนนะทุกคน เผื่อโบเสียเวลาเนาะทุกคนมาผ่าเลย อันกล้องกับซิบอคอยดีเท่าไรเด้อพี่น้องกล้องกับซิมัวๆเนี่ยเนาะเพราะว่า โทรศัพท์เรามันราคามันถูกนะราคาถูกเราก็เลยสีมัวๆทุกคนอืมนี่เราก็จะมาผ่าเนี่ยเนี่ยดูก่อนนะทุกคนดูผ่านะเห็นป่ะเห็นแตงโมไหมสมสื่อกับยี่สิบบาทเลยนะพี่น้องยี่สิบบาทมันก็ได้กินทำสามบาทดีแล้วแตงโมเราก็จะอยู่ประมาณนี้แหละเขาจะบอกว่าผ่าแตงโมนี่ไม่มีความเป็นปริประนอมเลยเนาะเราก็จะกินเอาเขียวออกแล้วก็กินแดงๆเนาะแตงโมแตงโมเอียงก็บ่ฮู้ฮู้แต่ว่ามันถือแล้วก็ซื้อมากินพี่น้องเนาะเพราะแบบกินแก้กระหายความหวานเฉยๆเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ฝนตกเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเอ้ยฝนตกเบิดมือเบิดเว้นอันนี้ผ่าพี่น้องโอ้ยเนาะอันมีดเดี๋ยวเพิ่นก็บ่อยากให้โชว์ปานใดเนาะพี่น้องเนาะโนทุงโนทุบเพิ่นก็บ่อยากให้โชว์มีดปานใดเนาะพี่น้องเนาะแล้วค่อยสิเฮ็ดจังไดบ่ให้ค่อยโชว์มีดบัดนี้อ่ะก็พาทางนี้มาเห็นก่อนนี่โอ้ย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 นี่นะพี่น้องแดงจอยหวายแต่ว่าสิหวานบอมากินเบิ่งมากินเบิ่งอืมอืมอืมหวานแห้งหวานอือสวัสดีสบายดีพี่น้องวันนี้จะมาผ่ามากระแตงโอ้ยตายตายตายเกือบเกือบพี่น้องเกือบไม่ได้กินผ่าจะผ่าไปได้โอ้ยพี่น้องเกือบไม่ได้กินจะได้กินบ่ละนี้หวานแต่แต่เด้อพี่น้อง อืม